เฮ้ย ตื่น ตื่นได้แล้วเพื่อนรัก มึงกี่โมงกี่ยามแล้วมึงสินอนเอาลงเอาโลบ่ได้คือสินอนข้างนอนเนแต่ละเฮ้อมันถึงเวลาควรตื่นแล้ว จะนอนเอารางวัลหรือยังไง จะนอนทั้งวันเลยไม่ได้นะเพื่อนรักนายต้องตื่นมาใช้ชีวิตกันซะบ้าง ตื่นได้แล้ว กี่โมงกี่ยามแล้ว
เที่ยงแล้วไม่นอนกินบ้านกินเมียงแล้วมั้ง เที่ยงแล้วไม่นอนกินบ้านกินเมียงแล้วมั้ง
มันจะตื่นหรือยังเนี่ย
เที่ยงแล้วไม่นอนกินบ้านกินเมียงแล้วมั้ง
คุณหญิงแม่สวัสดีครับ
เฮ้ย ตื่น ตื่นได้แล้วเพื่อนรัก มึงกี่โมงกี่ยามแล้วมึงสินอนเอาลงเอาโลบ่ได้คือสินอนข้างนอนเนแต่ละเฮ้อมันถึงเวลาควรตื่นแล้ว จะนอนเอารางวัลหรือยังไง จะนอนทั้งวันเลยไม่ได้นะเพื่อนรักนายต้องตื่นมา
มา Good Morning กันแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย
สายตะวันโด่งแดดจะเลียตูดยังนอนอยู่ได้ จะกินบ้านกินเมืองหรือแม่ ยังจะมองตาใส
ว่าอะไรก็ว่ามาอย่ามัวสำนวน
เองจะกลับเรือนเองเมื่อใดฮะ
ไม่กลับ
เฮ้ย เรื่องอะไรวะกลับเรือนเองไปเลย
ไม่
หน้าด้าน
ก็ด้านดิ
ไม่เคยพบไม่เคยเห็น
ก็เห็นซะ
ใครสาดน้ำฉัน
ตื่นได้แล้วนอนกินบ้านกินเมืองอยู่ได้แกนี่มัน โอ๊ยโอ๊ยจะเจ็บปอยไปโอ้ย
นี่จำไว้เลยนะว่าคนอย่างฉันไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งมากที่สุด
แกนี่มันเลวยังไงก็เลวเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะ
แม่ ผมขอคุยด้วยหน่อยครับ
รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันจะมาจัดการแก
ผู้ป่วยอาจสูญเสียความทรงจำ ทำให้เธอมีอาการผิดปกติแบบนี้ครับผม
อะไรนะ เธอสูญเสียความทรงจำเหรอ
ใช่แม่ ตอนที่ผมเจอเธอเนี่ยเธอก็จำผมไม่ได้แล้ว
เอาไปซักให้สะอาดซะ แล้วเธอเป็นใคร ทำไมฉันต้องซักผ้าให้เธอด้วย
ถ้าไม่ใช่เธอ แล้วจะเป็นใครล่ะ เสื้อตัวเนี้ย แพงมากเลยต้องซักมือเท่านั้นเข้าใจไหม
คุณเบลคะ อีกไม่นานอ่ะ คุณเบลต้องเป็นสะใภ้บ้านนี้อย่างแน่นอนค่ะ
เสื้อของเธอ
นี่เธอทำอะไรกับเสื้อของฉันเนี่ยฮะ
ฉันก็แค่ช่วยเอาสิ่งสกปรกออกจากเสื้อให้เธอไง ตอนนี้ก็สะอาดแล้วนี่
นี่เธอบ้าแล้วหรือไงฮะ อีแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าฉันว่า ปากของเธอเนี่ยมันก็สกปรกนะ ให้ฉันช่วยออกให้ไหม เอาไหม
ออกไปเลย
เออนะให้ฉันช่วยออกให้ เฮ้ย จะรีบไปไหนอ่ะ
คุณป้าคะ คุณป้าต้องช่วยหนูนะคะ ดูสิคะ แอร์เขาตัดเสื้อหนูเละหมดเลยอะค่ะคุณป้า
นี่ ทำไมคุณถึงชอบสร้างปัญหาเนี่ยแต่ก่อนก็เชื่อฟังดีนี่
แล้วเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเพราะใครอะถ้าไม่ใช่เพราะคุณอะอยู่ดีๆก็พาฉันมาที่นี่เฉยเลย
แกเนี่ยนะ มันก็อย่างสร้างเรื่องตลอดเลย
นี่คุณ นั่นแม่ผมนะ ผมขอละ
ได้ แอนต้องช่วยพี่นะ พี่ไม่อยากกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกแล้วอะนะแอร์ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ทุกอย่างที่มันเกิดกับพี่เนี่ย หนูจะเป็นคนแก้แค้นให้พี่เอง จำไว้นะ ว่าแอร์คนเดิมไม่ได้ตายไปแล้ว
หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน